ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ทำการเติมเงินสดนะครับของ Dtac นะครับหรือบัตรเงินสดนะครับที่เพื่อนๆนะครับทำการซื้อนะไม่รู้ว่าจะเติมเข้าที่ไหนเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนละกันนะครับก่อนอื่นนะครับใน True Money Wallet นะครับเราสามารถทำการซื้อได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วก็จะมาซื้อให้เพื่อนดูด้วยนะทุกคนว่าถ้าเราทำการซื้อใน True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่จะนำไปใช้นะหรือทำการซื้อไปนะครับจะใช้ยังไงนะก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดที่ดูทั้งหมดก่อนนะครับในหน้าหลักนะครับจะโผล่หน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับจะอยู่ในหมวดเติมเงินนะทุกคนเติมเน็ตนะครับเติมเงินมือถือนะครับให้เพื่อนทำการเลือกของ Dtac นะครับนี่ Dtac นะจะมีอยู่สองค่ายนะทุกคนก็คือ AIS แล้วก็ Dtac เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาเป็นของ Dtac ก่อนแล้วกันนะทุกคน Dtac นะครับตัวนี้จะมีการเติมเงินมือถือนะครับจ่ายบิลแล้วก็ซื้อบัตรเงินสดนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับที่เราสามารถทำการจ่ายได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะทุกคนของการซื้อบัตรเงินสดนะครับมาดูที่เงินสดก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการซื้อบัตรเงินสดนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะครับเมื่อเราทำการกดเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ทำการกดคลิกที่บัตรเงินสด Dtac ได้เลยนะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะทุกคน อ่ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อมานะทุกคนแล้วก็จะมาสอนเพื่อนทำการเติมและการสำหรับวิธีการเติมนะครับตัวนี้นะครับจะเติมค่าโทร เบอร์ Dtac นะครับทุกคนด้วยส่วนลดพิเศษนะครับน่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้จะเขียนบอกว่าสำหรับเติมเงินค่าโทรเบอร์ Dtac นะครับเติมอินเทอร์เน็ต Dtac นะครับซื้อแอปเติมเกมนะครับซื้อสติกเกอร์ทีมไลน์นะครับรหัสจะส่งประกอบด้วยในทุกคนตัวนี้นะครับจำนวนสิบหลักและก็ ไอ พี ในทุกคน ไอ พี เอ็น จำนวนสิบหกหลักนะทุกคนโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่เคยซื้อนะเดี๋ยวผมจะลองซื้อลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถเติมได้แบบไหนนะครับก็ทำการกดเลือกซื้อนะครับตัวนี้นะครับจะมีอยู่สามราคานะทุกคนราคาแรกนะครับจะเป็นราคา ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับราคาที่สองนะครับจะเป็น เก้าสิบเก้าจุด ห้า บาทนะครับตัวต่อมาสามร้อยบาทนะครับจะจ่ายแค่สองร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับเดี๋ยวเราจะเอาต่ำสุดแล้วกันนะครับก็ทำการกดเลือกที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับเพราะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดิ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เราทำการรอ โอ ที พี นะครับ จากที่เพื่อนทำการใส่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับ โอเคนะครับ ก็เขาเขียนบอกว่ายืนยันการซื้อสินค้าหรือไม่นะครับ เราก็ทำการกดยืนยันนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเลือกคูปองของฉันนะทุกคนเมื่อต้องการใช้งานนะทุกคนก็ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่สังเกตด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะโดนหักไป ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นบัตรเงินสดนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นบัตรเงินสดนะครับของ Dtac เองนะครับ ตัวนี้ก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกกาออกก่อนนะครับ วิธีการนะทุกคนที่เราจะต้องทำการ กดเข้าไปนะครับ หรือเพื่อนๆทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็ทำการกดคลิกออกนะทุกคนไม่รู้ว่าจะกดเข้าไปตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเหมือนเดิมเลยนะครับ กดมาที่ดูทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่าเติมเน็ตเติมเงินมือถือเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำการกดคลิกที่เติมเงิน Dtac นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็นบัตรเติมเงินเงินสดของ Dtac กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเด้งเข้าสู่ดิสยอดนิยมนะครับ สังเกตด้านบนดิสยอดนิยม แล้วก็ประวัติการซื้อนะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ประวัติการซื้อนะครับ จะเด้งเข้าสู่นะครับ หน้าหลักนะทุกคนหรือ หน้าการใช้คูปองนะครับ พวกนี้นะทุกคนก็จะเป็นคูปองที่เราทำการใช้แล้วก็หมดอายุไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนบอกว่าให้เรานะครับทำการคัดลอกรหัสนะทุกคนนี่นี่นี่รหัสบัตรเติมเงินของเรานะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งวันนะครับ หรือทำการเติมภายในหนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่เติมนะครับสิทธิ์ของเพื่อนๆจะหายไปนะครับ ก็คือตัวนี้จะหมดอายุไม่สามารถทำการเติมได้นะครับ ทุกคน สำหรับวิธีการเติมนะครับ ตัวนี้จะสามารถเติมได้สองแบบนะทุกคนก็คือเติมเกมนะทุกคนแล้วก็เติมเข้าซิมมือถือของ Dtac นะครับ เดี๋ยวเติมเกมนะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอา ไอ ดี นะทุกคนก็ทำการซื้อไว้นะครับ นี่ก็คือเขาเขียนบอกว่ารหัสเติมเงินนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคัดลอกนะครับ นี่คัดลอกเรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่เบอร์โทรนะทุกคนหรือการโทรของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนนะครับทำการกดดอกจันหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ดอกจันแล้วก็ตามด้วยเบอร์หรือ รหัสนะทุกคนที่เพื่อนทำการคัดลอกไว้นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ มีแค่นี้นะทุกคนก็คือดอกจันหนึ่งร้อยดอกจันตามด้วยรหัสสิบหกหลักที่เราทำการคัดลอกไว้นะครับ แล้วก็ทำการกดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ มีแค่นี้นะทุกคนนี่ทำการกดโทรออกนะก็ทำการเลือกเบอร์เป็นเบอร์ของ Dtac ได้เลย หลังจากที่เพื่อนนะครับทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เขาจะเขียนบอกว่าเติมเงินมือถือ หกสิบ บาทสำเร็จนะทุกคนยอดคงเหลือ หกสิบ บาทนะครับตรงนี้เราก็ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะหกสิบ บาทนะครับก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับวิธีการเติมบัตรเติมเงินเงินสดของ Dtac นะครับสำหรับใครนะครับที่ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะสำหรับใครที่มีอะไรสอบถามนะทุกคนเม้นต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามตอบเพื่อนๆนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ